ค่ะ อันนี้น้องข้าวหอมคนสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่สวยสวยพระรามไหนเนี่ย
อ๋อสวยสวยที่สุดในซอยทับสมบูรณ์เพราะว่าในซอยทับสมบูรณ์มีน้องข้าวคนเดียว
โอ้ย
นี่ไงกับข้าวน้องข้าวหอม อร่อยไหมคะลูก
อร่อยมากเลยค่ะ
ส้มตำสั่งเองใช่ไหม
อืมปั๊มสั่งเองค่ะ
อือหืออ่ะกินโชว์สิลูก นี่ข้าวหอมกินส้มตำด้วย
สั่งเองกินเอง
ใช่
อร่อยเอง
สั่งเองกินเอง นี่มีทิชชู่ด้วยนะคะลูก
จ่ายตังค์เองอ้าว
อันนี้ อันนี้ของแฟนคลับ
ให้ให้ป้าจ่ายให้อะดิ
อัน อันนี้ของแฟนคลับเอามาให้
แฟนคลับไหนอะนู่น
นั่นไงใช่ร้านพิซซ่า มีกันเร็วอ่ะกินข้าวกับพ่อพี่ผู้พันเนาะอ่า กินข้าวกับคุณพ่อพี่ผู้พัน
พี่ผู้พันไม่มา
พี่ผู้พันไม่มา
ทำไมไม่มา
อ่า
ไม่เคยมีไม่เคยมาตลาดนั้นเลยเนอะ
ให้คน ก็มาไม่ได้ไง
อ๋อ
อืม รู้ไหมว่าทำไมมาไม่ได้ข้าวหอมรู้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวดื้อมาไม่ได้
ใช่ พี่ผู้พันเดี๋ยวดื้อมาไม่ได้
เนี่ย
ข้าวหอมแล้วดื้อเปล่า
พ่อค้าไข่
ไม่ดื้อ
น้องข้าวเหนียวจากไหนมาเนี่ย
นั่นไง
ไม่ใช่น้องข้าวเหนียว
ไม่ใช่นี่ นี่ลุงพูดเนี่ยข้าวเหนียว นี่นี่ลุงรู้อยู่คนนี้ชื่อข้าวหอมคนสวย
แล้วก็ อันนั้นมันข้าวเหนียวอย่างเดียวมันไม่ใช่น้องข้าวเหนียว
เออ
อ๋อลุงพูดผิดขอโทษขอโทษ อันนี้น้องข้าวหอมคน
ไปไปค่ะ ไปค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ อันนี้น้องข้าวหอมคนสวยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อยู่อยู่สวยสวยพระรามไหนเนี่ย
อ๋อสวยสวยที่สุดในซอยทับสมบูรณ์เพราะว่าในซอยทับสมบูรณ์มีน้องข้าวคนเดียว
โอ้ย
มาแล้วมุก
นอนเลยว่า
น้ำมาคะ
น้ำมีน้ำให้ขวดนึง
วันนี้ทำไมมานั่งนี่ล่ะ ไม่ขายปลาเหรอ
เอาก็คนหิวข้าวเนาะ
อ๋อมากินข้าวใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กินข้าวน่ะ
กินกับอะไรน่ะ
ส้มตำไม่เผ็ด
ไม่เป็ด
เอาเลย เอาเลยค่ะ
ถ่ายสิถ่ายเลย
ไลฟ์สดก็ได้
หอม
นี่ข้าวหอมมาที่แฟนคลับก่อนค่
น้องข้าวหอม พี่เขาจะ
สวัสดีค่ะ
ะ
ยิ้มหน่อยเร็ว
เอาสวัสดีค่ะถ้าหิวข้าวจะเป็นแบบนี้เลย
กินข้าวกินข้าวก่อนเดี๋ยว
เออ อ่าอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูป เอ้ยเดี๋ยวจะหน่อย ยังห่วงถ่ายรูป
รู้ไหมพี่มาจากปาจีนนั่นเอง
โอ้ย
หมายลูก
สวัสดีค่ะสวยๆก่อนลูก พี่เข้ามาจากทางไกล เร็ว เห็นไหม หิว หิวข้าว
ทำไหมครับเอานี่น้
น้ำเย็นเจี๊ยบ
ดีมากค่ะพี่อืมพ่อพี่ผู้พัน
อืม
พี่ผู้พันยังเอาอืมพ่อพี่ผู้พันยังเอาน้ำเย็นมาให้อีกนะ
ใช่ไงลูกเขารักหนูไง
ยายยายไม่ตักน้ำเย็นให้หนูเลยว่า
ดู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 
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ผู้พันจะพ่อพี่ผู้พันจะเอาให้เหมือนกัน
เอานี่ไงเอานั่นเหรอเอาเป็นหลอดเอาเป็น
เอาหลอดเอาเอาหลอดได้อะเอาหลอดก็ได้อะอืม ค่อยๆกินนะคะลูก
สวยที่สุดสวยที่สุดสวยที่สุด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคว่ำคว่ำคว่ำ
โอ้ยเปื่อนเลยเนี่ย เปื่อนเปื่อนอุ้ย
โอเค
น้องข้าว
อุ๊ยใครเรียกเลย
น้องข้าวจ๋า
จ๋า
ใครขายของแพงบ้างอยู่เนี่ย
เออใครขายของแพง
ไม่มีแล้ว
ลุง
เอ้ยไม่มีแล้วไม่ไม่มีแล้วไม่มีแล้วลุงเล่นลุงเล่น
มีลุงไผ่สามห้าน่ะ
อ่ะก็บอกแล้วไงขายสามสิบแล้ว
ขายของแพงเลย
สามารถที่ไหนเนี่ยไงนี่ไงอันนี้อะไรเนี่ย
เออ
เท่าไหร่นะลูก
ยี่สิบ
ไม่ใช่ยี่สิบสองสิบนะ
นะของผิดของผิด
มันแพงเกินไปสองสิบต้องต้องต้องยี่สิบ
ค่ะลูกกินข้าวเร็วถ่ายเลยค่ะ
เออแพงเกินไปสองสิบ